จะขอความช่วยเหลือค่ะ คือช่วงนี้ค่ะมีเวทนาเยอะมาก แล้วเวลา มันเหมือนกับเวลาเราจะทำภาวนาอะไรก็ตามอะเวลาเจ็บตรงไหนขึ้นมาจิตเราไป รวมอยู่ตรงที่เจ็บอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยจะทำยังไงดีกับการที่เราจะภาวนา ให้มันควบคู่กับการเวทนาของเราได้อย่างเงี้ยค่ะ
เจ็บแรงไหม
เดินอย่างนี้พอมันเจ็บปั๊บมันจิตไปอยู่ตรงเจ็บทันทีเลย
ถ้าไม่เดินไม่เจ็บ
นั่งอยู่ถ้ามันเจ็บตรงไหนจิตก็ไปอยู่ตรงนั้นเลย เหมือนกับความเจ็บมันเรียกจิตเราไปอยู่ตรงนั้นทุกครั้ง
ไม่มันเจ็บนี่มันเพราะร่างร่างกายมันป่วยหรือว่า
ใช่ค่ะ ใช่
ถ้ามันเจ็บไม่มากนะ ดูมันไหวไหม
เอ่อถ้าดูดูไหว แต่ถ้าทำอย่างก้าวเดินอย่างเงี้ย พอเจ็บปั๊บ มันพุ่งไปที่เจ็บแล้วมันก็มัวแต่คิดแต่มันเจ็บเยอะเจ็บน้อยอย่างเงี้ยค่ะ
ความเจ็บมันเป็นอารมณ์ถูกไหม
อือฮึ
จิตที่ไปรู้ความเจ็บมันไม่วิ่งไปไหน
จิตที่รู้ความเจ็บไม่วิ่งไปไหน
มันตอนนี้มันรู้เจ็บมันไปคิดไหมมันไม่ได้คิด
อืม
มันความเจ็บ กับจิตเนี่ยถือเป็นอารมณ์เดียวไหม อารมณ์เดียว เพราะตอนมันเจ็บมันมันอยู่กับความเจ็บมันไม่วิ่งไปไหนแน่นอนจริงว่าอ่า
บางครั้ง ใช่ใช่มันมักจะพุ่งไปอยู่ตรงเจ็บ
อ่าก็พุ่งก็ให้รู้ดิก็เอาความเจ็บเนี่ยเป็นกรรมฐานดิ แล้วก็มองมองมองเวทนาทางกายอันเนี้ย
เออ
เป็นอารมณ์หนึ่งที่จิตไปรู้
เออแยกกันอย่างนี้เหรอคะ
ว่ามันก็แยกอยู่แล้วล่ะมันมันวิ่งไปก็เห็นดีว่าเนี่ย
ค่ะ
สิ่งนี้มันจิตมันไปเพ่งอยู่จิตไปแช่อยู่ก็รู้แล้วก็รู้ไปเรื่อยๆมันไม่ไปไหนหรอกเวลามันเจ็บมันไม่มีความคิดอย่างอื่นแน่นอนแล้วพอพักหนึ่ง
ค่ะ ใช่
พอเราก็เห็นเลยว่าไอ้ตรงเวทนาตรงเนี้ยที่เจ็บเนี่ยเดี๋ยวมันมีแรงบ้างเบาบ้างเราก็ศึกษามันดิ
ใช่
ศึกษามันไปดิ ตอนนั้นเรากำลังทำสมถะอยู่นะ ใช้เวทนาเป็นอารมณ์ แล้วสักพักหนึ่งตอนดูเนี่ย ดูเสร็จปุ๊บจิตมันเผลอไปคิดได้นะขนาดเจ็บยังคิดได้เลยนะ
ใช่
ตอนคิดไปเห็นเลยมันเผลอเมื่อกี้มันเพ่งเจ็บอยู่นะตอนนี้มันเผลอไปแล้ว ดูสักพักหนึ่งมันก็อย่างนี้ก็ได้เนี่ย
เออ คือเนื่องจากว่ามันจิตมันไปรวมกับความเจ็บบ่อย ก็เลยนึกว่าเอ๊ะมันมันน่าจะไม่ work สำหรับตัวเรา เพราะว่า
จิตไงมันก็รวม
อ๋อค่ะ
เพราะมันเจ็บมันเลือกไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
แต่จิตมันรวมให้รู้มันรวมเนี่ยจิตมันไปแช่สมมติความเจ็บอยู่เนี่ยถ้ามันเจ็บมากมันก็ไปจมอยู่ในนี้ถูกป่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ดูมันเนี่ยเฝ้าดูห่างๆไหวไหมล่ะ ดูห่างๆว่า ใจใจที่รู้ความเจ็บกับความเจ็บกับใจตรงนี้มันคนละตัว
อืมค่ะ
เห็นมันมากถ้าเห็นอย่างนี้ใช้ความคิดช่วยเห็นได้ก็ดูไปอย่างเงี้ย
ค่ะ
ดูเวทนาไปดิ
ค่ะ แต่ไม่ต้องฝืนเดินใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเดินดูงี้ก็ได้
อย่างพยายามตอนเช้าจะเดินจงกรมอย่างเงี้ยค่ะ ตอนตื่นนอน
เดินไม่ได้ก็ดูนะ
อ๋อค่ะ
ก็มันไม่ได้เนี่ย
ใช้วิธีดูความเจ็บ
ก็ดูความเจ็บ
ค่ะ
ดูสักพักจิตขนาดให้ดูนะมันยังหนีไปคิดเลย
ใช่ค่ะ
จิตที่ดูความเจ็บนี่กลายเป็นจิตไปคิดเห็นไหมก็รู้มันไปคิดแล้วกลับมาดูใหม่ไม่ต้องกลับมาใหม่เดี๋ยวมันเจ็บมันก็กลับมาดูอีก ถ้าเจ็บยังอยู่ตลอดนะมันก็กลับมาอีกกลับอีกก็ดูอีก
ยัง ค่ะ เจ็บแรกมันจะเจ็บกว่า
อืม
พอตอนเจ็บแรกจะรู้ว่าเจ็บแล้วสักพักมันจะเบาขึ้นเดี๋ยวเจ็บหนักเดี๋ยวเบาขึ้น
อ่ะสมมติเราตอนนี้เรานั่งอยู่มันเจ็บยกตัวอย่างเนี่ย
ค่ะ
สมมติคุยกับผมก็เห็นเจ็บถูกไหม ถ้ามันเจ็บอยู่อ่ะสมมติเรา
ตอนนี้ไม่เจ็บ
อ่ะสมมติสมมติสมมติอ่ะสมมติถ้ามันเจ็บเนี่ย
ค่ะค่ะ
เราสมมติเอาเอาความเจ็บน้อยๆสมมติเรานั่งเนี่ยเรากด ก้นลงไปที่เก้าอี้อ่ะมันก็ต้องมีความเจ็บถูกป่ะแต่มันเจ็บเบาๆเราคุยกันเราก็เห็นถ้าเราสนใจมันอ่ะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ตัวนี้มันยังไม่เยอะ
ค่ะ
อืมแต่ถ้าเราไม่มีกิจกรรมอื่นอ่ะถ้าตัวนี้มันแรงมันก็สนใจตัวนี้
ใช่ค่ะ
ขณะที่สนใจตัวเนี้ยเราเห็นนี่ว่ามันรู้ห่างๆเลยมันรู้ใกล้ๆ
อืม
ถ้ารู้ห่างก็แสดงว่ามันพยายามจะถูกรู้ เราก็ดูมันห่างๆดิ
อ๋อค่ะค่ะ
ขณะที่ดูอยู่มันคิดไหมไม่ได้คิด
ค่ะ
ไม่ได้คิดสมมติไม่คิดสัก สามนาที ในสามนาทีไม่คิดมันเป็นสมถะไหม
เป็นค่ะอืม
เป็นมีความเจ็บเป็นอารมณ์
อืม
พอไปสมถะปุ๊บ นาทีที่สามจุด สามนาทีสิบวินาทีเผลอไปคิดวึบเห็นเลยว่าจิตเผลอไป จากเวทนากลายเป็นจิตตานุปัสสนามีสติอยู่ที่จิตแต่ยังไม่เรียกวิปัสสนาเห็นจิตในทำงานมีสติรู้ที่จิต เผลอไปละรู้ ก็กลับมารู้ห่างๆที่ความเจ็บใหม่ ก็เห็นต่อมาก็เห็นเลยว่าความเจ็บที่รู้ห่างๆเนี่ยมีอาการเพ่งอยู่ ให้รู้ว่าเพ่ง
อืมค่ะ
เนี่ยก็ทำได้แล้วกรรมฐาน
อืม
พอดูนานๆเข้าถ้ามีกำลังมากขึ้นจะเห็นเลยว่า ภาวะรู้ พอมีกำลังเห็นเริ่มมันห่างๆเนี่ยในความเจ็บเนี่ย มีความแปรปรวนอยู่ ตอนนี้เริ่มมีเป็นวิปัสสนาแล้ว มันห้ามไม่ได้เดี๋ยวเจ็บแรงเดี๋ยวเจ็บเบามันทำงานของมันเอง
ตรงนี้คือแปรปรวนใช่ไหมคะที่
ใช่
งั้นก็จะเห็นตรงนี้บ่อย
อ่าใช่แต่ต้องเอากำลังตรงนี้ก่อนแล้วค่อยไปดู ถ้ารีบไปดูเลยนี่มันเสียแรงมันดูไม่ไหวเออ
ๆอ๋อ
มันต้องให้มันดูห่างๆได้ก่อน
ค่ะ
พอห่างได้ปุ๊บถ้าเจ็บมันไม่แรงพอนะมันดูไหวมันจะเห็นวิปัสสนาในนั้น แต่ถ้าเจ็บแรงมากเกินกำลังดูนะมันเป็นรวมกันก็ช่วยไม่ได้ละกูเจ็บโอ้ไม่ไหวละอันนั้นก็ต้องไปเปลี่ยนท่าหรืออะไรก็ว่าไป
อืม
แต่พอมันเจ็บไม่ไม่เยอะนะดูแบบนี้สักพักมันก็มีกำลัง กำลังเสร็จก็เห็นเลยว่าในความเจ็บมีวิปัสสนาซ่อนอยู่ มีไตรลักษณ์อยู่ในนี้ แต่ในเนี้ยในความเจ็บไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีอะไรอยู่ในนี้เลยนะเป็นแค่สภาวะเวทนาทางกายล้วนๆสักพักดูสักพักอึดอัดรู้สึกไม่ไหว
ค่ะ
มีทุกข์ไอ้นี่เวทนาทางใจ เห็นไหมในใจอ่ะไม่ชอบไม่ชอบกลายเป็นกลายเป็นสังขารและตัวปรุงแต่ง
อืม ขอบพระคุณมากค่ะ